สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูห่อหมกหน่อไม้ใส่เนื้อหมู ใส่ปลาร้านัวๆใส่ผักขะแยงหอมๆกินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมีหน่อไม้ เนื้อหมู บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ผักขะแยงหรือว่าใบอีออม น้ำปลา น้ำยานาง น้ำปลาร้า เกลือ คะนอหมู ผงชูรส ปลาร้าบด แล้วก็ข้าวเบือเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นเราก็สิไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิมาเก็บผักขะแยงเตรียมไว้สำหรับผักขะแยงที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกำมือ พอแต่ว่าเราเก็บผักขะแยงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิมาหั่นผักขะแยงเตรียมไว้ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นเนื้อหมูเตรียมไว้สำหรับเนื้อหมูที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดสองอย่าง แม่อันดาก็สิใช้เป็นหมูเนื้อแดงกับหมูสามชั้นเฮาก็สิใช้อย่างละสองขีด โดยรวมแล้วสองอย่างนี้ก็สิรวมกันเป็นสี่ขีดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับการหั่นเนื้อหมูของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เราต้องการประมาณนี้เลยเนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือที่เรามาไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครกสำหรับข้าวเบือที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่เป็นข้าวสารข้าวเจ้า หลังจากนั้นเราก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าข้าวเบือของเราแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดตำด้วยกระเทียมกับหอมแดงที่เราปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครกสำหรับหอมแดงกับกระเทียมนี่ค่ะแม่นว่าหัวใดมันใหญ่หลายแม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเนาะค่ะมันจะได้ตำแหลกง่ายแล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างของเราแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่คะนอหมูลงไปสองก้อน ในส่วนของคะนอนี่ค่ะแม่นว่าพี่น้องผู้ใดบ่มักก็สามารถใส่รสดีแทนก็ได้เนาะค่ะ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่ปลาร้าบดลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิตำยั่วๆให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันพอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็สิไปเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้สำหรับหน่อไม้ที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นก็สิเป็นหน่อไม้อัดถุงที่ว่าแม่อันดาเฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีกายพู้นเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่เนื้อหมูที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกแกง เสร็จแล้วเราก็สิปรุงรสด้วยผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าสำหรับน้ำปลาร้าอันนี้เองแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณเกือบเต็มทัพพีตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเติมน้ำยานางลงไปสำหรับน้ำยานางนี่แม่อันดาก็สิใส่ลงไปทั้งเบิดประมาณสี่ทัพพีเสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่ข้าวเบือที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ผักขะแยงที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็สิไปเริ่มห่อกันเลยเนาะค่ะ สำหรับการห่อของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิใช้ใบตองทั้งเบิดประมาณสองใบ ต่อห่อหมกห่อหนึ่ง การห่อของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิสลับส่วนหัวกับส่วนหางของใบตองคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตักหน่อไม้ใส่ลงไป สำหรับหน่อไม้ที่แม่อันดาสิใส่ลงไปนั้นแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งทัพพีกว่าๆ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิพับสิห่อประมาณนี้เลยเนาะค่ะ พอแต่ว่าแม่อันดาพับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิเอาใบตองมารองอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใช้ไม้จิ้มฟันในการกัดเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเคล็ดลับในการห่อหมกหน่อไม้นั้น เฮาก็พยายามอย่าตักหน่อไม้ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าเฮาใส่หน่อไม้หลายเกินไป มันก็จะเฮ็ดให้เฮาห่อยากเนาะค่ะ สำหรับใบตองที่ว่าแม่อันดาเอามาห่อในมื้อนี้นั้น พี่น้องก็จะเห็นเนาะค่ะว่าใบตองมันก็บ่มีการแตกเลย เพราะว่าก่อนที่ว่าแม่อันดาสิเอามาห่อนั้น แม่อันดาก็ได้เอาไปตากแดดมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่แม่อันดาห่อหมกหน่อไม้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาไปนึ่ง สำหรับการนึ่งนั้นแม่อันดาก็สิใช้เวลาในการนึ่งประมาณสามสิบนาที พอแต่ว่าหน่อไม้ของเฮาสุกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิเอามาแกะใส่จานแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ